ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะมาเล่นแมปปากัวด่านเดิม แต่ว่าเราจะเล่นแค่นิดเดียว นะ คือเราก็เก็บเลยมา สามสี่อันเลย โอเคเราก็จะมาเริ่มกันด่านแรกเลย ด่านแรกก็คือฟองน้ำนะ เล่นแบบปกติไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนที่เรา เล่นเสร็จแล้วนะ ไปด่านถึงด่านที่สองแล้ว เราก็มาถึงด่านที่สองแล้ว อันนี้เป็นทรายนะ ทราย เดี๋ยว นี่นี่มาแล้วด่านที่ด่านที่สามนะถึงด่านที่สามด่านนี้มันง่าย อันนี้เป็นไม้ น่าจะอีกนานเลย มันยากมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพประกอบรวม เดี๋ยวเราจะ เอ่อ เพิ่มความเร็วไปให้ โอเค ก็ถึงด่านที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้ว โอเค มาเริ่มกันเลย เป็นไม้อะไรก็ไม่รู้นะ ว่าเอาว่าอือโอเค เข้าใจแล้ว อันนี้เป็นหิน หิน รู้จักไหมหิน หินแกรนิต เลื่อนไปเรื่อยตาย เริ่มใหม่ต่อ โอเค อันนี้คืออะไร โอ้ อันนี้คือหินเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ โอ้ โอเค ไม่ใช้เวลานาน อันนี้คือเป็นหิน แต่ว่ามันจะลื่นมากๆ อ่ะ อันนี้ผ่านได้ง่ายๆเลย อันนี้เป็นหิน เอ้ย ไม่ใช่ สาร ถ่าน หิน ถ่าน ถ่าน ใช่ อ่า แล้วก็อันนี้น่าจะยากนะ ไม่น่ายากเท่าไหร่ ชึบ เออ ไปเลย ไป ไป ไปกัน โอ้ อันนี้คืออะไร อันนี้คือเป็นของต้นไม้ อันนี้คือเราก็งงนะ มันต้องทำยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวดูความงงของเราไปกัน โอเคทุกคนนี่คือเราจะวาร์ปให้นะ เพราะว่ามันนานมากๆ มากๆ มากๆจริงๆ อันนี้คือเรากินไก่ย่างอะ กิน โอเคได้ละ ขอตัดจบแบบงงๆละกัน โอเค